สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Misasaki in Wonderland ค่ะ สำหรับไอเทมวันนี้ที่มิกิจะหยิบมารีวิวนะคะ ก็จะเป็น Artistry Signature Color Lipstick สี Bougainvillea ค่ะ เขาก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะ ที่เอามาแต่งเป็นลุคหวาน เปรี้ยวจี๊ดหรือว่าเซ็กซี่ก็ได้ค่ะ แพ็กเกจเป็นสีทองนะคะ แล้วก็ตรงด้านบนเนี่ยก็จะมีโลโก้ของ Artistry ด้วยค่ะ ดีไซน์มาแบบเรียบหรูดูแพงเลยล่ะ การปิดเปิดจะเป็นแบบ Twist and Click อันนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Artistry เลยนะคะ เราจะหมุนเพื่อเปิด แล้วก็ดึงแท่งลิปสติกออกมา เวลาที่ปิดก็แค่กดจนได้ยินเสียงคลิก เท่านี้นะคะ ฝากับตัวแท่งเนี่ยก็จะล็อกติดกันดึงไม่ออกแล้วล่ะค่ะ เราก็สามารถพกลิปสติกใส่กระเป๋าโดยที่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าฝาจะหลุดออกมาแล้วทำให้สิ่งของในกระเป๋าเนี่ยเลอะเทอะ หรือว่าฝุ่นเนี่ยจะเข้าไปติดในตัวลิปสติกค่ะ ตัวเนื้อลิปสติกนะคะ นุ่มมาก ทาง่ายค่ะ แล้วก็เม็ดสีเนี่ยเด่นชัดมาก สีจากแท่งนะคะ เป็นแบบไหนพอทาลงที่ปากเนี่ยก็จะได้สีนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะคะ กลบสีปากได้มิดเลยล่ะ ติดทนนานแล้วก็ไม่ไหลซึมด้วยค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีริมฝีปากแห้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยมิกิแนะนำเลยนะ เพราะว่าเขาจะให้ความชุ่มชื้นได้มากเลยค่ะ เวลาทาแล้วเนี่ยก็จะทำให้ดูปากอวบอิ่ม ดูมีสุขภาพดีน่าจุ๊บมากเลย แล้วก็ช่วยให้สีไม่ตกร่องแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วย สำหรับสี Bougainvillea เนี่ยเป็นสีที่สวยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มิกิก็จะมา create ลุคทั้งหมดเนี่ยสองลุคนะคะ โดยที่ใช้สีเดียวกันแต่งทั้งปากแก้มแล้วก็ตาค่ะสำหรับ Artistry Signature Color Lipstick อันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเทมค่ะ ที่มิกิคิดว่าสาวๆเนี่ยน่าจะมีพกติดตัวไว้นะคะ สีของเขานะคะค่อนข้างที่จะเด่นชัดมากแล้วก็เกลี่ยง่ายด้วย วันนี้นะคะก็ต้องลากันไปแล้ว ครั้งหน้ามิกิจะมีอะไรมารีวิวกันอีกเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ อุ๊งอุ๊ง